คุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดเขาศาลาตำบลจรัสอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีวิวสวยงามมากๆนะครับ คุณผู้ชม สวยงามหรือไม่สวยยังไงคุณผู้ชมดูด้วยสายตาของทุกท่านนะครับ ดูภูเขานะครับ วัดนี้อยู่บนภูเขาแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำจรัสนะครับ ซึ่งเป็นวิวที่สวยงามมากๆนะครับ วันนี้หลวงพี่เป็นไกด์นำทางให้นะครับ คุณผู้ชมอ่ะหลวงพี่จะพาไปชมความงามของวัดแห่งนี้แหละครับ คุณผู้ชมครับ หลวงพี่มาอยู่ที่วัดนี้นานหรือยังครับหลวงพี่
ในพรรษาหนึ่งแล้วครับ
หนึ่งพรรษาเนาะ
ใช่
โอ้วัดนี้พัฒนามากๆเลยนะหลวงพี่นะ
ใช่
สุดยอดจริงๆ
หลวงพ่อท่านเป็นคนลงมือทำเองทุกอย่าง
โอ้หลวงพ่อนี่ทำเองทุกอย่างเลย
กลับ กลับกลับมาจากกินวนดึงๆก็มาทำอ่าใช่แล้วบางทีท่านก็เข้าป่าเข้าอะไร
อืมครับ ครับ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  โอ้โหนี่คุณผู้ชมพระพุทธรูป
ท่านไม่ได้หยุดไม่ได้พักเลย
สวยงามมากครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับ คุณผู้ชมครับดูครับ สาธุ สาธุวันนี้ลูกหลานมาเยี่ยมนะครับ จากศรีสะเกษเด้อมาเยี่ยมที่วัดแห่งนี้นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมดูนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับที่มองแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ คุณผู้ชมดู แล้วก็เบื้องล่างนี่ก็เป็นต้นไม้ที่สีเขียวขจีนะครับ คุณผู้ชมครับโอ้สวยงามมากๆครับ คุณผู้ชม นี่นะครับ คุณผู้ชมครับ วัดเขาศาลาตำบลจรัสอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นภูเขาอยู่ทางด้านโน้นก็คือ เทือกเขาพนมดงรักนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ ซึ่งวันนี้มีชาวบ้านมีประชาชนมาเที่ยวกัน ก็ประปรายนะครับ คุณผู้ชมครับนนนักท่องเที่ยวอยู่ทางด้านโน้นนะครับ คุณผู้ชมครับ อือสวยงามครับทึ่งเลยครับ คุณผู้ชมครับดูครับ วัดเขาศาลาอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ครับ